จริงไหม อย่างเงี้ยจริงไหม
ยังขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าของอู่ ABC ให้มาช่วยค้นหาผู้ตายซึ่งเจ้าของอู่จอดเรือ NBC รถกลับกับพวกก็เดินทางมาช่วยค้นหาผู้ตายทันทีโดยขับเรือค้นหาอยู่เป็นขับเจ็ตสกีครับ ขับเจ็ตสกีค้นหาอยู่เป็นเวลานานครับ
อ่านต่ออ่านต่อ
อ่านต่อ
โอเค
อันนี้ส่วนหนึ่งนะ
ต้องตั้งสติดีๆหน่อย
คือถึงบอกคุณบีเขา
เขาอ้างบอลนะ
ภาพคนอ่อนแรง
เขาบอกว่าเขาอยู่กับคุณนะเขาเขียนแบบนี้เขาอยู่กับคุณนะ
ลอย อยู่
ใช่หรือเปล่า
ที่จะช่วยเหลือต่อไป แยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อช่วยบริการต่อคือเขาไม่ได้อยู่กับผมครับ
แต่เขาอ๋อไม่ได้ตกลงไม่ได้อยู่นะ
แต่เขาเขียนแบบนี้เขาเขียนอย่างเงี้ยอ
ไม่ได้อยู่
เขาอยู่กับบอลตลอดนะ
ยู่คุณจนอิดโรย
เขาไม่ได้อยู่กับผมคือเขาก็กลับ
เขาอยู่ปั๊มน้ำมันจนอิดโรย
ตอนก็ตามที่มีข่าวครับมีภาพเขากลับ่ตามนั้นครับ
ใช ใช่
แต่อันนี้ผมเพิ่งเห็นครับผมเห็นใช่
เพิ่งเห็นใช่ไหมเนี่ยถึง6
แต่ให้รู้นะ
โมงเลยนะเนี่ย
ว่าเขาอ้างบอลนะ
โอ้โหถึง6 โมง6โมงด้วยสว่างอ่ะนะเนี่ย
ครับ
อยู่กับเขาตลอดนะ
ผมเห็นเรือเก็บเรือขึ้นตี 5กว่าผมจำได้
ใช่แล้วจะมาถึง6 โมงได้ไงเนาะ
ครับ
โอเค
โอเคเนี่ยจะบอกว่าคุณเข้าใจทีมเราแล้วใช่ไหม
ผมเข้าใจครับ
เพราะว่าคือบางทีคุณพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งอ่ะ
ผม ครับ
แล้วพอมันไปถึงอัยการอย่างหนึ่งแล้วมาอยู่ในสำนวนอย่างหนึ่งถ้าประชาชนเราไม่เสือกนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้ความจริงหรอก
ครับ
ผมถามนิดนึง
นะ
ครับ
วันนั้นน่ะมีคนเห็นน่ะ
ผมพูดแรงไปหน่อยไหม ผมจะขึ้นศาลไหมเนี่ยยอม
มีคนเห็นวันที่เราจำลองเนี่ยทำไมเรือจากอู่คุณมาสังเกตการพวกเราหรือเปล่า
ผมปล่อยเช่าครับ
ปล่อยเช่าแล้วคุณรู้ไหมว่าใครขับ
ครับผม
ต้องรู้สิ
ให้เขาไปแล้ว
เพราะมีเหมือน
ก็จะมี
มีเจ้าหน้าที่รัฐมาเกี่ยวข้องตำรวจใช่ไหม
คือเจ้าหน้าที่รัฐนะผมไม่ทราบครับเพราะทุกคนมา
เอาที่ไปดูเล่นๆแล้วกัน
ในภาพของนักข่าวผมมาสงสัยก็คือผมตั้งข้อสงสัยว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ
ไม่ใช่เพราะคุณบอลไป
ไม่ครับคือทุกอย่างมีการประสานงานเช่ามา
มา เขาบอกคุณเบียร์ขับป่ะ
เบียร์จะขับให้ผมเดี๋ยวเบียร์จะขับให้ดน
นี่ไม่เห็นแล้วมั้ง
นะครับดนก็คือช่องไหนวะ
เปิดอ่านเล่นก็ได้
วันนั้นมาสังเกตการเราป่ะเบียร์
เบียร์มาครับเบียร์ไป
ไป
ทั้ง2 วันผมไปด้วยวันหนึ่งครับ
นั่นน่ะสิเพราะอะไรถึงมาสังเกตการเรา
อันนี้ลายมือหมออาจจะอ่านยาก
ก็อันนี้คือเช่าครับเช่าไปแล้วผมขับให้
อันนี้มันเป็นตัวพิมพ์
อ๋อเช่า
คือเขามาเช่าเรือผมไป
เขาเป็นตำรวจใช่ไหม
นักข่าวครับแต่ว่าวันที่เหตุการณ์จริงอ่ะมันมีประเด็นที่สงสัยผม
นักข่าว
และอีกอันนึงเป็นอธิบายเป็นภาษาชาวบ้าน
ก็มาตั้งข้อสงสัยกันว่า สรุปนักข่าวหรือตำรวจว่าพี่หลังผมยังคุยกับพี่หลังเลยพี่หลังเป็นคนขับ นักข่าวหรือตำรวจนะพี่หลัง ครับคือพี่หลังก็ไม่ได้ทำงานอยู่ที่ผมก็เรียกใช้บริการเป็นจ็อบแต่วันนั้นนะผมเลือกที่ไม่ไปเองเพราะทุกคนบอกว่าอย่าไปเองเลยเดี๋ยวไปเห็นรูปเห็นอะไรเดี๋ยวมีประเด็นกันอีก
แล้วก็มีประเด็น
จ้างใครจ้างคนขับไปเถอะผมก็ไม่เคยนึกถึงใครครับพี่หลังคือผมก็ยังอยู่ด้วยกันวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยครับพี่หลังว่างไหมถ้าว่างพรุ่งนี้ขับเลยผมลำ
ถามจริงๆถึงชั่วโมงนี้นะเอาแบบเพราะว่าเป็นโอกาสเดียวเลยนะที่พูดผ่านสื่อนะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ตกลงยังยืนยันอยู่ไม่เป็นอุบัติเหตุแล้วก็ใบพัดเรือจะยังยืนยันไหม
ก็ถ้ามีหลักฐาน หรือช่วยให้ผมมีความเข้าใจในอะไรก็ตามแต่ที่สามารถจะทำให้ผม ผมเชื่อได้
โอกาสเดียวแล้วนะพูดเลย
ครับ นะโอกาสเชื่อได้หรือว่ามีหลักฐานใหม่พยานใหม่อะไรหรือใหม่ที่มันเป็นใหม่ที่ว่ามันมีเหตุนะครับว่าให้เชื่อได้ว่าแผลที่เกิด หรือว่ามันมีการทำอะไรคุณไม่ดีไม่ร้ายกับคุณแตงโมจริงๆอ่ะ ผมพร้อมทุกอย่างเลยครับผมพร้อมเลย คือว่ากันตามหลักฐานคือเรื่องนี้มันพิสูจน์กันด้วยหลักฐานเพราะว่ากำลังใจจากเรื่องนี้ที่ผมได้คือผมไปดูอาจารย์ตินนั่นแหละครับเขาบอกว่าเอออาจารย์โต้งแต่ถ้าร้อนจับไม่ได้เลยคือมันไปจอดตากแดดนานๆแต่สะดุ้งเลยนี่คือจับไม่ได้นี่คือตากแดดไม่ใช่ว่าร้อนมาจากเครื่องยนต์ ผมใส่แว่นตาแล้วก็ผมจำเสือผมก็เป็นดารา
แต่มันนอนหลับ
เปียก คุณผู้ชม เป็นระยะเวลาเกือบจะ3 ชั่วโมงนะคะที่มีการให้ข้อมูลกันตั้งแต่ตรงบริเวณด้านหน้าตึก DSI จนมาถึงตึกที่มานั่งรอกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆนะคะอาจารย์ปานเทพเนี่ยต้องโอ้โหหาที่นั่งเลยนะคะเพราะว่าถ้ายืนคุยกันเนี่ยนานแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้หลายคนนะคะสงสัยในประเด็นเรื่องของเสื้อนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ คุณบอลนะคะคุณผู้ชมคุณบอลเนี่ยเขาบอกไว้อย่างหนึ่งว่าตอนที่เขาไปเจอหลักฐานอยู่บนเรือเนี่ยมันมีอะไรบ้างคุณบอลเขาก็บอกว่ามันมีเสื้อคลุมสีน้ำตาลตัวหนึ่ง
เอา
แล้วก็มีแก้วไวน์1 แก้วนะคะแล้วก็มีขวดไวน์1 ขวดคุณผู้ชมหลายคน
เอา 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 มีเสื้อคลุมสีน้ำตาลอยู่บนเรือ เอาเป็นอย่างคือไปอยู่ที่ศพล่ะคะ แล้วใครเอาเสื้อสีน้ำตาลไปใส่ให้แตงโมล่ะ อุ้ยตายแล้ว ถ้าบอลบอกว่าบอลเห็นเสื้อคลุมสีน้ำตาลอยู่บนเรือ นั่นหมายความว่าเสื้อคลุมตามแตงโมไปทีหลัง ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อตายแล้ว ทุกคนทำความเข้าใจหน่อยนะคะ ได้ยินไหมคะพี่ๆ